นะครับ ปันร่ำปันรวยท่านกำลังทำหน้าที่รับราชการก็ดีทำธุรกิจอันอื่นอันใดอันหนึ่งก็ดีนะครับจะเป็นค้าขายนะครับอันใดเป็นหนึ่งก็ดีรับราชการอยู่ก็ดีก็ขอให้ทุกท่านจงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของท่านในธุรกิจของท่านตลอดชั่วกาลนานนะครับแบบเบาปีเดียวเนาะเบาปี 2554 ปีเดียวมันน้อยมันสั้นเอา